ส่องคอนโดหรูของญาญ่าตกแต่งเรียบง่าย อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เป็นนางเอกซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายคนสำหรับญาญ่าอุรัสยา สปอร์บัน หวานใจของพระเอกซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะสำหรับสาวญาญ่าแล้ว เรื่องความสวยความน่ารัก ก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวาน แถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้ว เรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่า เธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม จะพาไปส่องคอนโดหรูใจกลางเมืองของญาญ่า ต้องบอกเลยว่าตกแต่งอย่างเรียบง่ายแต่สามารถถ่ายภาพออกมาได้อย่างสวยทุกมุมเลยล่ะค่ะ ญาญ่าตกแต่งแต่ละมุมได้อย่างเป็นระเบียบ เน้นตู้หลังใหญ่สามารถเก็บของได้หลายชิ้น มีมุมระเบียงเพื่อชมวิวรอบๆกรุงเทพ นอกจากนี้คอนโดยังมีพื้นที่สีเขียวไว้พักผ่อนหย่อนใจ และมีสระว่ายน้ำส่วนกลางไว้บริการด้วยค่ะ